อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป.1 นะคะ ก็มาเจอกับคุณครูนะคะ ในวิชาตารีคนั่นเองนะคะ ซึ่งเราอยู่ในบทที่ 5 นะคะ เรื่องของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชรอฮลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวารซุกนีฟะฮมา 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 อามีน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมนะคะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับท่านนบีอิบรอฮีม เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันนะคะ ในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกราบไหว้รูปปั้นกันนะคะ และบิดาของท่านนบีอิบรอฮีมเองนะคะ พ่อของท่านเนี่ยชื่อว่าอาซัรนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ขายรูปปั้นด้วยนะคะ เขาเป็นทั้งคนทำรูปปั้น แล้วก็เป็นคนขายรูปปั้นเลยนะคะ แล้วนอกจากว่าผู้คนเนี่ยจะกราบไหว้รูปปั้นแล้วนะคะ เขายังจะกราบไหว้ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาวอีกด้วยนะคะ มีเพียงท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเท่านั้นนะคะ ที่กราบไหว้ต่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะ ที่สักการะศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะ และมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้เข้าไปทำลายรูปปั้นที่อยู่ในวิหารทั้งหมดนะคะ ซึ่งในวันนั้นนะคะ เป็นวันที่ผู้คนเนี่ยได้ออกไปเพื่อเฉลิมฉลองกันนะคะ เหลือแต่เพียงท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามอยู่ที่บ้านนะคะ ในวันนั้นนะคะ ท่านก็ได้ไปยังวิหารนะคะ แล้วก็เอาขวานไปนะคะ แล้วก็ไปทำลายรูปปั้นทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็แขวนขวานไว้ที่รูปปั้นตัวใหญ่นะคะ รูปปั้นตัวใหญ่เป็นเพียงตัวเดียวนะคะ ที่ไม่ได้ถูกทำลายนะคะ ท่านก็ได้แขวนขวานไว้ที่รูปปั้นตัวใหญ่นะคะ แล้วทีนี้พอผู้คนรู้นะคะ พอผู้คนกลับมานะคะ ทีนี้พอคนกลับมานะคะ จากงานเฉลิมฉลองนะคะ เขาจะไปยังวิหารนะคะ แล้วเขากลับไปพบว่า รูปปั้นของเขาเนี่ยถูกทำลายนะคะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนะคะยกเว้นขวานที่แขวนอยู่บนรูปปั้นตัวใหญ่นะคะเขาก็หาคนทำนะคะเพราะว่าใครทำแบบนี้กับรูปปั้นของเขานะคะ แล้วมีคนบอกว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นคนทำนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปงานเฉลิมฉลองด้วยนะคะทีนี้เขาก็ไปจับตัวท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมานะคะนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็บอกว่า ทำไมไม่ถามรูปปั้นตัวใหญ่ล่ะ ไปถามมันสิมันเป็นคนทำลองไปถามมันดูสิแต่คนเขาก็รู้นะคะว่ารูปปั้นเนี่ย มันพูดไม่ได้นะคะแต่เขาก็ยังกราบไหว้ต่อมันนะคะทีนี้ผู้คนก็จับตัวท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมานะคะมาอยู่ต่อหน้าพระราชาในยุคนั้นนะคะซึ่งก็คือชื่อว่านัมรูดนะคะแล้วเขาก็ ตัดสินกันว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยจะต้องโดนลงโทษให้โยนลงไปในกองไฟนะคะท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะคะก็ถูกโยนลงไปในกองไฟกองใหญ่ที่จุดเอาไว้นะคะแต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของอัลลอฮฺตะอาลานะคะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้บัญชาให้ไฟเย็นแล้วก็ให้ความปลอดภัยแก่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะคะซึ่งในขณะที่กองไฟถูกจุดขึ้นนะคะและนบีอิบรอฮีมอยู่ในนั้นเนี่ยมาลาอิกะฮ์ได้มาหาท่านนะคะแล้วก็ได้ถามท่านว่า ต้องการความช่วยเหลือไหมนะคะแต่ว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยได้ปฏิเสธไปนะคะแล้วก็บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือฉันนะคะ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ สั่งไฟนะคะว่ากูนีบัรดาวะสลามันอาลาอิบรอฮีมนะคะว่าให้เย็นลงแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับนบีอิบรอฮีมนะคะแล้วพอคนเห็นอย่างนั้นนะคะว่านบีอิบรอฮีมไม่ได้เป็นอะไรเลยในไฟนะคะอยู่อย่างสบายในไฟนะคะเขาก็งงนะคะแล้วก็ สับสนนะคะ
เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ในหน้าที่ 158 นะคะ บทที่ 5 ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม 1ในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม ผู้คนส่วนใหญ่ กราบไหว้รูปปั้น 2 บิดาของท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม ชื่ออาซัร เป็นคนประดิษฐ์ และขายรูปปั้น 3 ผู้คนยัง กราบไหว้ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวอีกด้วย 4 ท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม เท่านั้น ที่กราบไหว้ อัลลอฮฺตะอาลา องค์เดียว 5 วันหนึ่ง ท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม ได้เข้าไป ทำลายรูปปั้น ที่อยู่ใน วิหารทั้งหมด 6 ท่านถูกนำตัว มาต่อหน้านัมรูด ซึ่งเป็นพระราชา ในยุคนั้น 7เขาได้โยน ท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม ลงในกองไฟ กองใหญ่ ที่ได้จุดไว้ 8 อัลลอฮฺตะอาลา มีบัญชา ให้ไฟเย็นลง และ ให้ความปลอดภัย แก่ท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 159 นะคะ ซึ่งนักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบนะคะ ช่วยกันเฉลยนะคะ ข้อที่1นะคะ ถามว่าในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยกราบไหว้สิ่งใด กราบไหว้อะไรคะ รูปปั้น มาชาอัลลอฮ์ค่ะ กราบไหว้รูปปั้นนะคะ ข้อที่2ค่ะ บิดาของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีชื่อว่าอะไร ชื่อของบิดาของท่านนบีอิบรอฮีมพ่อชื่อว่าอะไรคะ อาซาร์นะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ชื่อว่าอาซาร์นะคะ ข้อที่3ค่ะ บิดาของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีอาชีพอะไร มีอาชีพอะไรคะ อาซาร์มีอาชีพอะไรคะ เป็นคนประดิษฐ์แล้วก็ขายรูปปั้นนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ข้อที่4ค่ะ ผู้คนยังกราบไหว้สิ่งใดอีกนอกจากรูปปั้น นอกจากรูปปั้นแล้วเขายังกราบไหว้อะไรอีกคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาว มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ พระราชาได้ทำอย่างไรกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ทำยังไงคะ โยนท่านลงในกองไฟกองใหญ่ที่จุดเอาไว้นะคะ มาชาอัลลอฮ์นะคะ ซึ่งไฟก็ทำอะไรท่านนบีอิบรอฮีมไม่ได้นะคะ เพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือนะคะ สั่งไฟให้เย็นลง แล้วก็ให้ความปลอดภัยกับท่านนบีอิบรอฮีมนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทบทวนเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมไปแล้วนะคะ แล้วคุณครูก็ได้เฉลยนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 159 นะคะ การบ้านของนักเรียนในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมระบายสีนะคะ ในหน้าที่ 161 นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่จำเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมได้แล้วเนี่ยก็ไปเล่าให้พี่ๆน้องๆ หรือพ่อแม่ฟังนะคะ เล่าให้อบีอุมมีฟังนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ